มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกันค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันจิติมาคงชงค่ะเคสนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องสงสารหรืออย่างไรกันดีนะคะเอามาเป็นเคสอุทาหรณ์ละกันเห็นเขาแชร์กันเต็มเฟซว่าเล่นไพ่ไม่ผิดกฎหมายค่ะเลยไปชวนเพื่อนฝูงมานั่งตั้งวงแล้วเล่นด้วยกันริมถนนปรากฏว่าโดนตำรวจจับค่ะเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะเคสนี้กลายเป็นเคสตัวอย่างไปแล้วค่ะหลังจากราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่กฎกระทรวงนะคะให้เล่นการพนัน23ชนิดโดยเล่นได้ภายในเวลาที่กำหนดค่ะซึ่งมีผลไปแล้วเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งก็คิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะรู้ข่าวนี้กันแล้วแหละกิจกรรม 23 กิจกรรมนะคะก็อย่างเช่นแข่งวัวลานวิ่งวัวโคนบิงโกปาเป้านู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายค่ะแต่ว่าที่สร้างเสียงฮือฮาพอสมควรเลยก็คือการเล่นไพ่คุณผู้ชมที่บรรจุเอาไว้ในนี้ด้วยนะคะไพ่นกกระจอกไพ่ต่อแต้มไพ่ต่างๆวันอาทิตย์เล่นได้ 12 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาค่ะวันอื่น 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาทั้งนี้นะคะเหตุการณ์นี้ค่ะคิดว่าพอถูกแชร์ออกไปกลายเป็นกระแสฮือฮานะคะทำให้เหล่าคุณพี่เขาไปรวมตัวกันค่ะตำรวจสภ.สัตหีบได้รับแจ้งจากประชาชนนะคะว่ามีคนไปแอบเล่นไพ่ที่เป็นไพ่ป๊อกค่ะบริเวณหลังร้านอาหารตามสั่งก่อนถึงตลาดไนท์บางเสร่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีตำรวจเขาก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกุมค่ะได้ผู้ต้องหาเป็นพี่ผู้หญิงมา4คนนะคะของกลางไพ่ป๊อก1สำรับเงินสด240 บาทผ้าปูรองอีก1ผืนก็เลยคุมตัวมาดำเนินคดีค่ะทั้ง4คนนี้นะคะโดนแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะทีนี้ตำรวจก็ถามบรรดาพี่ๆทั้ง4คนนี้นะคะเขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมเห็นคนอื่นเขาแชร์กันในโลกออนไลน์ว่าเล่นไพ่ได้แล้วถูกกฎหมายด้วยก็เลยนัดกันมาเล่นไพ่ค่ะโดยไม่รู้ว่าต้องขออนุญาตจากนายทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนนะคะจึงจะเล่นได้แล้วพวกเขาก็ถูกดำเนินคดีค่ะเรื่องราวนี้นะคะที่ฉันก็เลยอยากเอามาย้ำคุณผู้ชมตรงนี้อีกรอบหนึ่งค่ะสำหรับกฎกระทรวงนะคะที่ให้การพนัน 23 ชนิดเล่นได้ในเวลาที่กำหนดเนี่ยเขาประกาศเพื่อให้กิจกรรมเหล่านี้มันสอดคล้องกับประเพณีและการละเล่นของคนในสังคมกับคุณผู้ชมไม่ได้อนุญาตอะไรกันขนาดนั้นยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะที่เห็นชัดเจนเลยคือการละเล่นที่ให้สัตว์ต่อสู้กันปัจจุบันเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับประเพณีอย่างการเล่นวัวลานอย่างเงี้ยเขาเล่นกันตอนกลางคืนก็เลยต้องขยายเวลาอนุญาตให้มีการแข่งวัวลานขึ้นเฉพาะเพื่อให้สอดคล้องกับประเพณีจากเดิมที่กำหนดไว้เนี่ย 7 โมงเช้าถึง 19 นาฬิกาก็คือ 1 ทุ่มเขาก็ขยายเวลาออกไปแต่ในประกาศจริงๆเขาก็เขียนเอาไว้แล้วนะคุณผู้ชมแต่อาจจะอ่านไม่ทั่วถึงแต่การเล่นการพนันชนิดอื่นๆที่ระบุในตารางเป็นการเล่นที่อยู่ในบัญชีขอไข่ท้ายพระราชบัญญัติการพนันหรือการเล่นหรือการจัดให้มีการเล่นการพนันดังกล่าวต้องได้รับอนุญาตโดยมีการระบุเงื่อนไขในการเล่นจากเจ้าพนักงานหรือมีกฎกระทรวงให้จัดขึ้นโดยไม่ต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นขีดเส้นใต้นะคุณผู้ชมเท่านั้นค่ะต้องขออนุญาตเท่านั้น ล่าสุดถูกแปลความให้เข้าใจง่ายๆอีกทีนึงเพราะว่าเพจกรมการปกครองแฟนคลับเขาก็โพสต์ว่ายังคงย้ำตามที่มีประกาศกฎกระทรวงมหาดไทยฉบับใหม่กำหนดช่วงเวลาที่อนุญาตให้มีการแข่งวัวลานใหม่เท่านั้นยังคงต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนเล่นรวมถึงการเล่นการพนันอื่นๆอีก23ชนิดบางชนิดก็ไม่ได้อนุญาตค่ะเช่นไพ่ป๊อกไพ่รัมมี่บางชนิดอนุญาตนะแต่มีเงื่อนไขอาปาโป่งปาเป้าโยนห่วงสอยดาวสลากเขาอนุญาตให้เฉพาะงานกาชาดกับงานประจำปีค่ะดังนั้นการพนันทุกชนิดต้องขออนุญาตและต้องได้รับอนุญาตก่อนเล่นถ้าฝ่าฝืนก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณผู้ชมควรจะรู้ค่ะต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะหลังประกาศออกมานะคะอาจจะยังประชาสัมพันธ์ไม่มากพออาจจะทำให้ประชาชนสับสนคุณผู้ชมก็ลองแชร์คลิปนี้ได้นะคะเผื่อว่าจะสร้างความเข้าใจทุกคนว่าการเล่นการพนันเขาอนุญาตแค่บางชนิดยังไงการพนันก็ผิดกฎหมายค่ะถ้าจะเล่นบางเคสต้องขออนุญาตก่อนค่ะคุณผู้ชม